หลุมหลุมที่พลีกที่สุดแล้วนะครับ
นี่ฮะรอยเมื่อเช้าฮะ
หลุมนี้ หลุมนี้นะครับรอยเมื่อเช้าคือแบบ อือคือลึกมากจริงๆนะฮะ
ดู
เนี่ย
ดูมันทำ
<laughs> ทุกคนดูครับ เนี่ยครับ
Everybody fucking jump!
ต้น CHTV นะครับ วันนี้เราก็จะมาลุยน้ำลุยโคลนนะครับ แล้วก็จะมาได้รถจักรยานสามคันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกัน โอเค มานี่ สามคนนะครับ คุณเชฟแล้วก็ผมนะครับ คุณเชฟแล้วก็น้องวิวแล้วก็ผมนี่คือรถของผมเองนะครับ
นี่
มาเป็นรถคันแรกนะครับ
รถคันแรกเลยทุกคน
แล้วมาดูคันที่สองกันนะครับ คันเขียวจีทรีวันนะครับ
คันนี้ลุยมาแล้วตอนเช้าไปทดสอบทางมาแล้ว
คันนี้เคยลุยมาแล้วนะครับเมื่อเช้า
ทดสอบทางมาแล้ว
แต่คันนี้เป็นคันสีฟ้าน้องน้องน้องฟ้าของผมนั่นเองนะครับ
ผมไม่รู้ว่ามันจะถัก
นี่ครับ น้องเอลซ่านะ คนที่ขับนะครับ เป็นน้องวิวนะครับแล้วคนที่ขับคันนี้ก็คือคุณเชษนะฮะ
ไม่รู้ว่าจะแรงพอไหม
คนที่ขับคนนี้ก็คือผมนะครับ
ทดสอบมาแล้ว
โอเคครับนี่ครับสามคัน นี่ครับจักรยานผม
ไปครับ ไปเลยทุกคน
นี่น้องวิวนะครับ น้องวิวท้ายสุดเลย
ใครไม่รอน้อง ไอ้นี่ทางมันจะขรุขระนิดนึงเพราะมันเป็นทางหินปูใหม่นะครับ
ใช่ครับมันเป็นทางหินนะครับ เนี่ยนี่ครับ ทางหินครับ โอเค
เอาแหละไปเจอกันที่ทางกันเลยครับทุกคนอันนี้พูดมาสองรอบแล้วอันนี้เอาจริง
เดี๋ยวครับ เดี๋ยว ไป เรื่อยๆเรื่อยๆ
เฮ้ย
เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ทางนะครับ นี่ทุ่งนา
ไปเลยเรานี่
โอเคบ๊ายบาย เราก็จะเลี้ยวแล้ว นี่มีทางเลี้ยวนะครับ
โอเคครับถึงทางแล้ว
โอเค เรา เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้คุณเชส spoil ทางนิดนึงนะครับ
ทางนี้เป็นทางที่โคมิลา
โอเค
โคตระพิละสัตโลกมากครับทุกคนเพิ่งไปลุยเมื่อเช้านะ
นะครับว่า ว่ายังไงครับคุณเชฟทางเป็นยังไงบ้างครับ
ดู ดูจากสภาพรถเอาน้ำน้ำประมาณนี้ครับ แต่ที่แต่โคลนเนี่ยมันถึงนี่เลยครับอันนี้โคลนจากนี่ถึงนี่นี่คือโคลนอันนี้คือน้ำน้ำไม่ลึกแต่โคลนน่ะลึก
แต่ว่ามันมันไม่ใช่น้ำท่วมนะครับ มันเป็นโคลนครับ
ไปเราไปดูกันเลยทางก็จะขรุขระนิดนึง เรียกนิดดีไหมวะ
ดูน้องวิว
เรียกนิดดีไหม
วิวไปไม่รอเลยครับ ขับเลยนะ
เติ้ล เราไปเลย
แต่จริงๆทางมันขรุขระมันไม่ควรจับกล้องแบบนี้นะทุกคน
อ่าถ้า
นี่ทางก็เป็นแบบนี้ก็ต้องขับรถแบบนี้
ถ้ากล้องสั่นก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
นี่ครับ ผมจะตั้งใจขับรถแต่ผมล้มก็ ก็ก็ไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> ถ้าผมล้มก็ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่าในมือผมมีกล้องนะครับ ผมจับรถไม่แน่น
เราจะปั่นไปตรงนู้น
เดี๋ยวเราจะค่อยๆไปช้าๆนะครับ เพราะว่าทางมันขรุขระ
ครูคาแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะให้น้องน้องวิวถ่ายนะครับ
มากค่ะ
ตอนที่ผมลุยน้ำแต่ว่า แต่ลุยน้ำคนมันคนมันเหนียวจริงนะครับ
มาไม่มีใครรอน้องเลยอ้าววิวไปก่อนเลย
แต่แถวนี้มันจะมีพวก พวกแบบ รอยรถแล้วก็แบบดินแข็งๆครับ
แค่นี้เองครับไม่ไม่มีปัญหากับรถเนาะ
พอเวลาขับแล้วแบบจะ เนี่ย เวลาขับแล้วแบบ มัน
ถูกฮะกล้องสั่นนิดเดียว
มันเอื้อ
ถ้ายางใครแข็งเกินไปนี่ยางแตกนะ
พอขับแล้วมันจะรู้สึกแบบนี้ครับ ถ้าเวลาใครแบบ เติมลมมาใหม่ และ
มันจะ
อันนั้น
ลงเลยครับทุกคน
มันก็จะแบบยัง
นู่นฮะเริ่มเห็นยังตรงนี้เริ่มมาแล้วฮะ
ยังตรัด นี่ครับเนี่ยแถวนี้ก็จะเป็นน้ำโคลนนะครับ
เป็นตมเฉยๆเป็นขี้เป็นขี้คนเฉยๆ
นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะลองลุยสักนิดนึงตรงนี้มันเป็นทางเอ้ยโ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 ย
ตรงหน้าไปยังไงอะ เออก็นี่แหละที่พี่จะมาพาลุย
นี่ครับข้างหน้าก็ไปต่อเลยนะครับ
นี่ฮะตรงนี้ฮะที่เราจะลุย
ตรงนี้ยังไม่ถึงลุยครับ
ไม่เราจะลุยตรงนี้ไปก่อน น้องวิวไปรออยู่ตรงนู้นเลยว่าพี่จะลุยไหม
เดี๋ยวลองดูครับน้องวิวว่าจะไปได้ไหมเรามาดูน้องวิวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขับรอยกลางมาเลย
ไปเลย
นี่ครับ
เนี่ยทางก็จะ
ขับก็จะเป็นแบบนี้
ทางก็จะยากนิดนึง อันนี้คือรอยพวกผมมาลุยตอนเช้า ประมาณนี้นะ
เนี่ยแล้วดูทางครับ
ทางมันปั่นง่ายอยู่
เดี๋ยวเราจะให้น้องวิวไปรอตรงนู้นเลยนะครับ
ตรงนี้มันยังไม่ถึงยากมันง่าย
ตรงนี้มันเป็นทางวิวรอตรงที่มันมีน้ำนะคะ โอเคไหมคะ ถึงขั้นผักนะครับ
เออน้องวิวไปรออยู่ตรงนั้นก่อน
ตรงน้ำลึกๆไปเรื่อยๆเลยค่ะ โอเคไปขึ้นรถกัน
เอาละครับตามผมเลย พาคุณลุยแล้ว
โอเค พร้อม
พร้อม สตาร์ท
เอาเลยนำเลย วันนี้คุณเชฟไปแล้วนะครับ
แล้วรถเราก็จะผ่าน
อุ้ยกูเสียว โอ้ย คือแบบมันมีมือเดียวทุกคน เข้าใจใช่ไหม เนี่ย มีมือเดียว ขับมือเดียว แล้วมือหนึ่งเราก็ต้องจับกล้องอ่ะ ใช่ทุกคนลำบาก
เอาละครับทุกคนใกล้
ลำบากแต่เราก็จะพยายามทำเพื่อคนดูนะ
ทางลักษณะนี้มันใกล้ถึงแล้วทุกคนเลย น้องเรือได้จูงอะไรครับรถมันถูก
โอ้ น้องวิวรถฝืดนะครับ น้องวิวก็อยากลุยนะครับ แต่ว่าน้องวิวยังไม่รู้นะครับ ว่าน้ำมันลึกขนาดไหน
โอ้โห
ตอนนี้เจอคนนะครับ แต่เป็นคนแถวหมู่บ้านนะครับ
โบสถ์นี้ยิ่งใหญ่อลังการมากครับทุกคนครับโบสถ์
ใช่ครับโบสถ์บ้านพับนะครับ โอ้บ้านมะงาครับ
บ้านมะงาสิ
นี่ครับเนี่ย ใครลงได้ก็ลงนะครับ
ใครสนใจมาดูได้นะครับ ใครอยากเอาจักรยานมาดู
นี่ครับเนี่ยทางแบบเนี้ย
ใครอยากเอาจักรยานมอไซค์กระบะมาดูก็บรรยากาศโคตรดี
คุณลองขับลงดูสิ คือมันแบบ มันดินมันแข็งมากอะครับ
ดูฮะกำลังเกี่ยวข้าวอยู่แล้ว
ดูเลาะ ตายตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันนี้ก็ต้อง ห้าร้อยเมตรได้แล้ว
ขออภัยในคำหยาบนะครับ
เอาละฮะน้องยูยังไม่เจอของจริงน้องยูไม่รู้หรอก
นะครับ ข้างหน้าก็จะเจอแล้วครับ
ไปเลยนำเลย นำเลย
เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ
นี่เลยครับ
ตอนนี้เราตีคู่แล้วครับ
เห็น เห็นทางมันยาวๆแบบนี้แต่ทางสุดท้ายนี่ทุกคนจะอึ้งนะ
ใช่ครับ คือจะแบบงงมาก
ตาจะเดินมาเนี่ยปุ่มไลค์ปุ่มซับนี่ทุกคนต้องกดหมด
นี่ครับ นี่ครับ
อย่าลืม ปุ่มติดตามด้วยทุกคนเด้อ
โอ้โอ้โอ้
ไม่งั้นไม่ได้เห็นคลิปต่อไปเด้อทุกคนเด้อ
ข้างหน้าก็ยาวๆไปนะครับ
ไปไหน
เนี่ยครับข้างหน้ามันจะเป็นทางแบบนี้นะครับ
ไปดูเลยตากล้องให้
เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับ
ไปแล้วครับ แล้วไม่ขี่รถเล่น
นี่ครับ เนี่ยดูดิเราให้เช็ดไว้ก่อน
ตรง ตรงนี้บ่อแรกเด้อ
คือชิวๆอ่ะ
ขอเดินนะครับ
ตรงนี้ก็น้องวิวก็เดินนะครับเดี๋ยวผมจะลองลุยตรงที่มันแบบเคยมีน้ำมาก่อน เนี่ยครับตรงนี้น้ำบ่อแรกนะครับ
ติดแล้วเว้ย
เนี่ยบ่อแรก บ่อแรกเดี๋ยวผมจะลุยอาวิวมา เราจะลุยกันเลย คือมันโคลนลุกอยู่นะครับ
มาแล้วครับบ่อแรกมาอย่างง่ายดาย
ดูครับ คือติดอะครับ เนี่ยครึ่งล้ออะครับ คือมันต้อง
อันนี้ยังไม่ถึง
มันต้องใช้แรง
อันนี้ยังไม่ถึงความสุดหรอกครับอันนี้แค่
อันนี้อันนี้แค่นิดๆนะครับ
น้ำจิ้มอยู่น้ำจิ้มอยู่
น้ำจิ้มครับ
เสิร์ฟเสิร์ฟออเดิร์ฟก่อน
นี่ครับมาแล้วครับบ่อแรกครับ
นี่ก็สั่ง
ตากล้องตามมาดูบ่อสองครับตากล้อง บ่อสองบ่อสองรู้สึกว่าจะมี
ตากล้องไม่ใช่ใครดิ ห้าสิบกิโลนี่โลมแน่นอน
นี่ครับ นี่ครับมาแล้วครับ
ตาผมเหรอครับ
ดูดูคุณเชฟครับ
เรียบร้อยครับโอ้
มานี่ครับมาดูหลุมนี้ครับหลุมหลุมที่พลีกที่สุดแล้วนะครับ
โห นี่ฮะรอยเมื่อเช้าฮะ
หลุมนี้ หลุมนี้นะครับรอยเมื่อเช้าคือแบบ อือหือคือลึกมากจริงๆนะฮะ
ที่ที่ผมชี้
เห็นเห็นแบบนี้นี่คือลึกมากนะครับ
ที่ผมชี้ไปตอนต้นคลิปอะครับครึ่งล้อผมอะ
ใช่ครับ
นั่นแหละหลุมนี้แหละ
ไปไปเลยครับ ไปเลยครับ
ไปเลยยังเหลือทางข้างหน้าต่ออีกนะครับ
ไปเลยครับ ขึ้นรถครับขึ้นรถครับ อันนี้คือหลุมนรกนะครับ
ไม่รู้ผมจะรอดไหมต้อง ขออนุญาตถอดรองเท้าเลยนะครับ
ดูรถผมครับ
ถอดได้เลยนะ
ตอนนี้เละถอดได้ครับถอดได้ครับ
โอ้โอเคครับ
นี่ครับคอยดูครับคือแบบ คือมันลึกมากจริงๆนะทุกคน
ดู ดู
เนี่ย <laughs> ทุกคนดูครับ
ดูมันทำ
เนี่ยครับ แบบ ทุกคนลองเทียบดูนะนี่คือล้อเต็มๆทุกคนดูล้อ คือหมดไปมากกว่าครึ่งล้ออ่ะทุกคน
ดูมันเล่นดูมันทำ
คือมันลึกกว่าเมื่อเช้าอีกอ่ะ
โอ้
เมื่อเช้าแค่ครึ่งล้ออ่ะอันนี้มันเกินครึ่งล้ออ่ะ
โอ้
ไปเรามาดูกันครับว่าคุณเชฟจะเอาตัวรอดยังไง
ไอ้บ้าเอ้ยกูมาลงคลองเดิม กูมาลง กูมาลงรอยเดิมที่กูลงแล้วก็ติดเมื่อเช้า
ขออภัยในคำหยาบนะครับ เนี่ยครับคือแบบครึ่งล้ออะครับ
อุ้ยจะถึงไอ้ตรงนั้นแล้วไอ้ที่ปั่นอ่ะ เอ้ย
ไม่มันถึงอยู่แล้ว
มึงดูมันทำ
ทุกคนดูครับ ทุกคนดูโคลนครับ
โอ้กูจะปั่นได้บ่นี่
โอ้เบาได้เบา
ล้างก่อน เอ้ย
หนักขนาดนั้นเลยเหรอพี่ นี่ครับคือโคลนแบบเยอะจริงๆนะฮะ
เราต้องไปทางตรง
คุณเชฟลองมาเร็วๆดูครับ
ไม่ไหวอะไม่ไหวไม่ไหว
เร็วๆครับ ไม่ไหวแล้วครับ
แค่ตรงนี้ก็ติดแล้ว เรามาลองทางลึกก่อนนะนี่ เอ้ย หนักเว้ย
นี่ครับมาแล้วครับ
ดูมึงล้อมดูล้อหลังกู
ดูล้อหลังนะครับ คือแบบกินกินโซ่ไปเลยครับ
โซ่
เนี่ยครับ คือคือตรงเนี้ยมันลึกสุดแล้ว
กูต้องเป็นซูเปอร์แมนบ่นี่
เนี่ยตรงเนี้ยคือลึกสุดแล้ว เนี่ยดูดิครับ กินเบรกไปเลยอะครับ
เบรกกูหาย
เนี่ยครับ คนรอต่อคิวนะครับ
นานอยู่เด้อ
นี่ครับก็รอครับก็รอ
นานอยู่เด้อนี่
ตาแกเดินไปถึงนู่นแล้ว
ดูการเอาตัวรอดนะครับ
กูไม่ถอดอกออก ยังไม่จบอีกเหรอ
มาได้ครับเนี่ย
ฮะฮะ
เนี่ยจะครึ่งล้อเนี่ย เนี่ยนี่คือบอก ลึกมากนะครับ นี่ครับคันนี้มาครับคันนี้คือไม่ลงนะครับ คือคนไม่ลงนะครับ คนอยู่ข้างบน
เออกูตก
เป็นไงครับวิว
กูตกค่ะ
คือเรามาทุกคนนี่เราไม่เปียกนะครับยกเว้นคุณเชนนะครับ เปียกแค่ขานะครับ คือสิ่งที่จะเปียกก็คือรถนะครับ
ดูมันเล่นกับ
คืออยากให้ดูสภาพมาก นี่ครับ
ถ้าทุกคนได้มาเห็นสภาพตอน
สภาพรถคือเละมากครับ
ทุกคนได้มาเห็นตอน
โอเคครับ ทุกคันเลยไปละ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้กัน จะมาลงหลุมนรกแล้วนะครับ
อยากให้ทุกคนเห็นสภาพ
รถผมมันเป็นรถรถเกียร์นะครับ มันอาจจะง่ายกว่า แต่ว่ามันอาจจะไม่ข้ามนะครับ
ผมอยากให้ทุกคนเห็นสภาพตอนเมื่อเช้าโอ้
นี่ครับ นี่ครับ เป็นไงครับ
ไปดูใกล้ๆกันนะคะ
ดูนะครับ ไปแล้วครับ
ตีนผมหายไปแล้วครับ
ไปแล
นี่แล้วครับ
กินกิน้ไปครึ่งเกียร์นะครับ
ว
สภาพเนี้ยไปแล้วครับดูดิ
ขออภัยในความเปียกนะครับ
ไม่ต้องขออภัยหรอกมันเปียกอยู่แล้วกูมาถ่ายเนี่ย
เดี๋ยวผม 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 เดี๋ยวผมจอดให้นะครับ จะจอดได้ไหม
ดู พี่ลองเอาขาไปตรงพอดี
มึงดู
ตรงเนี้ยเหรอ
ขากู
ดูขานะคะ จมไปตั้งเยอะ
ไปหมดเลย
เกือบจะถึงหัวเข่าแล้วค่ะ
นู่น
ดูค่ะ
นู่น
ขี้ตมโอ้โห
อืม
กินไปแบบเยอะมากครับ
ดู โอ้โห นี่นะฮะ
อืม
สุดปลายมือ
อันนี้อันนี้คือติดทุกคันนะครับไม่มีคันไหน
อันนี้คือน้ำ
อืม
อันนี้คือน้ำลึกลงไปคือขี้ตม
ค่ะ
เข้าใจ ดู
ดู
อันนี้คือประมาณขี้
ย
มันเปียกบอกผมเลยครับ
ตมนะ
โอ
คุณเคส้
เอาแล้วไง
นี่ครับผมต้องทำอย่างเงี้ย ทุกคนทุกคนมาดูที่ปั่นผม
แล้วเมื่อ
โว้ย
แล้วเมื่อเช้าผมก็ต้องดัก
ไปแล้วนะคะทุกคน
ทุกคนดูที่ปั่น
ไปแล้วคุณคนอู้
อ้อ เสื้อกันหนาวมึงไปละ
ช่างมัน ดีแหละไม่โดนเชื่อ
เอ้ย
โอเค
ต้องมีนีมต้องมีทีมช่วยนะคะ
โอเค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 ได้ได้ได้กูอยากติดกูอยากติด
ต้องมีทีมนะ
เอาเอาเอา
เรามาดูขี้ตมกันครับ
ขออภัยในความหยาบ
ดูมันเล่น
ขออภัยในคำหยาบ
ยกล้อได้ครับ
ขออภัยในคำหยาบ
ขออภัยในความเปียกและคำหยาบ
ขออภัยนะครับ
เออความ
จริงๆมันไม่ควรมาเล่นน้ำแบบนี้นะครับ
ความเปียก
เราไม่ได้เล่นนะครับ เรามาถ่ายคลิปให้คนดูนะครับ
แต่พี่เชฟอะแต่พี่เชฟอะเออ
อาจจะเปียกอาอาจจะแค่ อาจจะอาจจะ อาจจะแค่เปียกขานะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเดี๋ยวผมจะพาถ่ายเล่นว่าวนะ อันนี้ก็เกี่ยวอันนี้ก็กำลังเกี่ยวข้าวนะ
ก็กำลังเกี่ยวข้าวนะครับ พอเกี่ยวเสร็จเดี๋ยวเราจะวิ่งว่าวกันนะครับ แล้วเราจะถ่าย
มันติดที่ว่าผมวิ่งไอ้ว่าวใหญ่ผมไม่ได้นี่แหละแม่สองวาลูกวาหนึ่ง ความยาวประมาณสี่วา
พอเถอะค่ะคุณเติ้ลคุณขึ้นไปเถอะค่ะ
พอถึงขึ้นเหมือนเดิมเลย
ผมกำลังทำให้ขี้ตมมันเละอยู่ครับ
มันจะเอามึงลงไปด้วยนี่แหละยิ่งเละยิ่งหลงเอา
โอ้ โหดูเกิบหน่อยครับ ไปครับ
ขึ้นอืด อืดยิ่งเละยิ่งจม ขนาดขนาด ขนาดใส่ล้อมานะฮะ
นี่ครับดูครับ
ดู
ยกล้อได้เลย
ดูขนาด
ผมจะ
ขนาดยางขู่ขานั่นน่ะ
ผมจะลองปั่นทุกคน
<laughs> อุ้ยปั่นไม่ไปอะค่ะทุกคน
ปีล้อทุกคน
เอาไหม
ทุกคน ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มมืด
ไม่มืดที่ตะเวนทันได้ตกที่ดินนะ
แล้ว
โอเคไม่ไหว
เข็น
อย่างเดียว
ตอนนี้คือรถติดนะครับเดี๋ยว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  ดูดิว่าจะจอดได้ไหม
จอดเลยปล่อยดิ
อ้าว
เอาแล้ว ขี้ตมมันลึกจนมันจอด
มาดิครับกล้องมาดิครับ เราจะพาดูความลึกนะครับ
ขี้ตมมันลึกจนมันจอดแล้ว
พี่ลงไปดิลงไปดิ
นี่ครับ
ลงไปดิ ลงไป
อาเชฟลงไปดิ
ดู
นี่ครับ ดูความลึกนะครับ เนี่ยคือกินดิสเบรกไปเลยอะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกข้างหนึ่ง เนี่ย คือลึกมากอะครับตรงนี้คือลึกที่สุดแหละ
เนี่ยถ้ามาอยู่เอาล้อหน้ามาอยู่ตรงเนี้ยดิสเบรกคงจะไปแล้วครับครึ่งหนึ่งอะ
เกือบลอยได้ด้วยอ่ะ
เนี่ยครับ
ขึ้นไหม
คือแบบตมเยอะมาก
อืม น้ำไม่
อ่าเดี๋ยวเราจะให้คุณเชฟลากขึ้น นี่คือผู้ช่วยของเรา คุณดูตม ผมต้องล้างรถครั้งใหญ่
อืม
ไปครับดูคุณเชฟ ขนาดคุณเชฟแรงเยอะนะครับตอนนี้ล้อล้อล้อหลังไปแล้วนะครับ แต่ล้อหน้า
ล้อหลังเอาขึ้นง่ายล้อหน้าตมมันแข็งทุกคน
โอเคตรงนี้ก็เริ่มไม่ลึกแล้วนะครับ โอเค
ยังไงตมมันก็หนืดอยู่
โอเคเดี๋ยวเราไปต่อเลย
เออโอ้กูเหยียบอะไรวะ
ต่อเลยครับผู้ชมข้างหน้าก็มีน้ำอยู่แต่ว่ามันไม่ใช่บ่อนรก
นี่ครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมต้องไปเอารองเท้าก่อน
เมื่อกี้คือบ่อพีคที่สุดแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจก่อน
เอาจริงๆนะคะทุกคนอยากไป
เดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจก่อนนะครับ
แม่ลูกเดียว น้องทำไม
นี่ครับ อันนี้คือมาเมื่อเช้านะครับ
ไม่รอเลยทุกคนเลย ใครไม่รอนะ
นี่ครับ
ตากล้อง
อันนี้ก็น้ำ
เราเรามาดูที่หลุมนี้กัน
โอเคลงลงหลุมที่มันอยู่ข้างหลังนรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน สามสองหนึ่งหลุมนี้ผมน่าจะไปน่าจะรอดหรือไม่รอดทุกคนคอมเมนต์
ไป รอดรถมึงอะรอด ถ้ารถกูรอดรถมึงก็รอดแหละ
โอ้ดูแทบจะปั่นไปไม่ได้อะค่ะ
เมื่อกี้เราไม่มีแรงขี่นะครับ ดูครับ
ทุกคนหมามา
ไหนล่ะ เอาละครับเราจะเตรียมเบอร์รี่ไปฝากมาเด้อ
ผมมีการยกล้อนะครับ
เร็วเหอะ
ตอนนี้ให้ดูแต่ล้อหลังนะคะ
กูต้องล้างรถครั้งใหญ่เลย
โอเคนะครับ
ควยมดเยอะมากเลยนะคะ
เดี๋ยว
น้องวิวอยากลงเด้อ
น้องวิวอยากลงนะครับ วิวต้องเอาวิวต้องเอาตัวลงด้วยนะวิวต้องนั่งด้วยนะ
วิวต้องนั่งด้วยนะ
เออถือว่าไม่ถือว่างั้นถือว่าไม่ลงนะ
ใช่ ไอ้ห่าแล้วน้ำมันก็กระเด็นใส่หัวลง
ทุกคนดูขา
ผมอยากให้ทุกคนเห็นสภาพตอนเช้ามากเลย
นี่ครับ
ไปไม่ได้อ่ะ
ออกไปดิเฮีย
ไปเลยวิวไปเลย เร็วเร็วเร็ว
เออแล้วแต่ยังไงก็ช่าง เอาละครับเราเจอปลาในทุ่งนา
ไหน
จังหวะนี้ต้อง เยี่ยมรอด
โอเคครับเรามีเราเจอปลาด้วยนะทุกคน แต่เราจะไม่ทำลายนะ
คาดว่าน่าจะเป็นปลาเข็ง
แต่เราจะไม่ทำลายนะครับ
ลักษณะบ้อนแบบนี้
โอเคเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันเลยโอเคไหมวิววันนี้เราเหนื่อยมาก คือแบบเดี๋ยวมาดูสภาพรถกัน
เออไปเลย
เดี๋ยวเราพามาดูสภาพรถกัน
อันนี้คือมาจัดรถให้ดูเลยนะนี่ กูสาลงทุนไปจัดเลย
จอดกันละนี้ละหน้าเลย ดูรถแต่ละคัน
เละ
นี่ครับอันนี้ก็สนุกเลย
มึงดูกูสาลงทุนลงไปจัดเอา กูสาลงทุนไปจัดเลยนะนี่
เดี๋ยวมาดูรถไอเชสกัน
พี่เชฟอ่ะพี่เชฟลงทุนสุดแล้ว
ดูดูคุณดูรถผม
หมดแล้ว
เนี่ยไปหมดเลย
เนี่ยขนาดแค่นี้ยังจมอ่ะเออ
เนี่ย คือแบบไปหมดเลยอะทุกคน
ทุกคนมาดูตีนเรา
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยว
อย่ากดสองครั้งนะ
ถ้าถ้าอยากได้ถ้าอยาก
ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปพวกเราจนจบนะคะ
ถ้าอยากมีคลิปสนุกแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นการ
อย่ากดสองครั้งนะ
แจ้งเตือนนะครับนี่ครับอยากเจอคลิปแบบนี้อีกนะครับ
อย่ากดสองครั้งเด้อกดสามเด้อ
กดครั้งเดียวก่อนครับ
กดซีเลยเด้อ
กดครั้งเดียวพอนะครับ
เอ้ยอย่าอย่าอย่ากดสี่ทุกคนกดห้าครั้ง
โอเคบ๊ายบาย
คนเมื่อไหร่เราจะเอารถขึ้นอ่ะ
ทุกคน วิว
บ๊ายบาย เบื้องหลังนะคะ นี่
กูเพิ่งมาล้างตีนกูต้องประมงมันอีกแล้วโอ้โอ้
โอ้
อะไรวะ
เดี๋ยวหนูไปงมของพี่เองพี่
วิวจะไปงม
กูเพิ่งล้างตีนกูต้องลงไปประมง กูไม่เข้าใจเลยว่ะ
ปิวปี
เอาละครับ